อ๋อ
ขายขายดูแท้ยังอีกอาทิตย์หนึงจะสิมาอีกเท่านึงบัดนี้นะสิเอามา
เออมันแตง
สวัสดีค่ะนะคะมาดูมาค่ะ
หลายๆจ้า จ้า
จ้ะ
อืม
อืม
นี่หมักแตงหมักแตงถุงจากบ้าน
เศร้าบาท
บาท
เออพอซื้อแท้
ยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี เราปลูกยังไม่ได้กินเลยนะ
กินดิ
เออ
กินอยู่ได้กินแต่แต่มันนานๆค่อยได้กินอืม
นี่เห็นเพิ่นได้เนาะอันเท่าแก่เพิ่นนะนะลุงพลนะนั่งเห็น
มาที่ถุงจากบาทคะนี่
เศร้าบาท
ยี่สิบ
เจ้าบาทบอก
จ้า
เออ
โอ้ได้แล้ว
มะโหกำละสิบมะเขือกระสิบ
มะเขือสิบบาท
มะเขือก็สิบบาทนะคะ
มะเขือสิบบาท
เอฟ ซี ว้าวมะเขือขาวเจ้าพระยาอีกต่างหาก
ถั่ว ถั่วก็สวยค่ะ
เออ
อืมถั่วก็สิบบาทบอก
เออ
จ้า
เออยกเงินเพิ่นเพิ่นบอกคะแนนอ้อหาด
สิบบาทยี่สิบบาท ฮะ
ให้
แม่ค้า
ฮอด
เห็นฮอดเออ
ฮอด
แม่ค้า
ให้เห็นฮอดโคกกลางฮอดอันนั้นเลยโอ้ยยายลุงพล
ฮอดเธอ บอกโอ้
แม่ค้าก็
ได้
เออจ้
สวยนะคะ
เออ
า
แตงก็สวยพริกก็สวยนะ
เอฟซีลุงพล แท้บ่มาได้
เอ
เอฟ ซีลุงพลเหรอคะ
อ
เออบอกบอกเพิ่น
อ
จ้า
มา
ืมบ้าว่ามาคั่วนี่
อืม
ตาต่ำเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าตำได้เลยนี่นะ
อืม ตัด
ซื้อเธอแน่
ตำมาคั่วบ่
งามแท้ อันละสิบบาทกะนั่นตัวนี้
เอาเลย
มาเอามาแกงดีกว่ามั้งเนาะ
เออเออ
จ้า ตำผัดหวานหวานนี่เว้ามันเหี่ยวก็ดีผัดหวานแมน
เออแตงแตงกะหวานโตกะหวาน
แล้วมันเหี่ยวกับหวานบ่
จ้าหาได้คนก็เอาคือกันเข้ามานี่
โอ้ยมะเขือกับคันแม่นบ่ได้ปลูกไว้กับสิซื้อซอยอยู่ดอก
สิบบาท
เออ
อ๋อ
สิบบาทพี่น้อง
จ้า
สิบบาท
สิบบาท
เพื่อจะได้กินเนาะเขา
แต่ว่า
เอาบ่เหี่ยวง่ายด้วยนะเก็บเอามาใหม่ๆนะ
ปลูกกับเพื่อเป็นมา
มาแม่นอยู่บ้านมันก็กินอยู่นะมัน
เออเออเออ
อ๋อจ้าแม่นอยู่
มีอยู่เออ
แม่นอยู่
ดอกคัน
เออ
เออ
มีนะ
กสิซื้อมะคั่วนี่ล่ะซอย
เอาเออจ้า
ลูกตัวจ้าแตงจ้า
โอ้โหมาแตงไปนั้นนั้นแหละ
มาเด้อมะคั่วมะแตงมะเขือ
งามงาม
งามงาม ตำเที่ยง
เออมันโตมาแตง
จ้าตำพอดีเลยเนี่ยนะ
เออสิบบาทเนาะ
มะเขือ
แมนสิบอันนี้ยี่เช้า
เห็นว่าอันนี้เศร้า อันนี้สิบ
จ้า
จ้า
โอ้ยมะแตงก็อยากได้
เอาละวะ
เอ้า แม่นบอก
แมน
โอ้ยซื้อซอยแม่ค่ะ
จ้าซอยนี่แม่ค้าก็ย่างไปก็บ่ได้
เออ เออไม่ค่าย่างมาได้
หมดแล้วเหรอพี่เนี่ย พริกเหลือถุงเดียวค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวอีอี
จ้าตรงเดียว
อีวันที่เท่าไหร่เนาะวันพุธพฤหัสที่สิเอามาอี
จ้า
เอาพริกเอานอกข้าวเอาอีหยังใบมา
เออ เอาซอย
เออ
หานะ
แน่แตงกัน
เออนอค่ะนอค่ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวสิใบมากำละสิบละสิบมานะ
แซ่บแซ่บ
เออ
จ้า
พ่อเอาเอาซ้ำอยู่นะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
จ้ามักแตงเด้บ่เอาบอก
จ้า มาแต่งกรอบบานดีนะแตง
เอามาคั่วกินตำมาคั่วก่อน
โอ้หมูแน่หันงามแท้
อืมงาม
มันจะกินมีท่านจ้า
เออแม่นแหละ
จ้าแม่นอยู่ดอก
กินข้าวกันยังอ่ะ
เอา กินข้าวกับอันไก่ปิ้งไก่จ้ะ
อ๋อ ตำทั่วตำแตงกินกับเนาะปิ้งไก่
จ้าแมน
อือ
อุ้ยแต่แมนเจ้ามาท่านค่อยต่ำมาโทั่วแล้วนี่
เนาะ อือตัดกันเองตัดกันเอง
เออ ตับจนแห้งตับจนแห้ง
เออตำตะทุย
ขอบคุณค่ะ
จ้าปักคอยขายดี
เดี๋ยวโนเจ้ายืนท่าอยู่นี่ค่อยสิไปเลี้ยวรถ
คอยสะออนอันนี้คอยสะออนมะเขือสะออนมะ
เออยันหมาทำ
เอ
แตง
เลี้ยวอยู่เนี่ยก็ได้โค้งปิ่น
อย่านย่านหมาบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เลี้ยวไก่
เดี๋ยว
เอาโค้งไปสิเลิก
แท้
คนย่านหมา
กับโค้งโลดเอา
เออมามันก็ไป
ไม่ต้องย่านดอกเออโค้งโลด
โค้งเลยทางกว้างเห็นแล้วแหละก็โค้งกูโอ้ย ไป
แล้วอย่าโค้งอย่าให้มันตกถนนเด้อ
ไปที่ไหนได้ไปโค้งไหนเนี่ย
อ้าวโค้งโค้งได้ปะ โอ้ยเก่งนะนี่ขับอ่านี่ได้นะ
พิการ
ขับซาเล้งได้นี่ดีนะนี่เนาะข่อยขับบ่เป็นเด้อข่อยนะ
นั่ง นั่งไปเรื่องนี้แหละแต่ยันไว้เป็นผู้ยันเนอะ
เออ อ๋อ
คน
จ้าจ้า
ย่างไม่ได้เลยเนาะ
เออยัน
สู้ๆค่ะชีวิตต้องสู้ค่ะ
จ้าจ้าจ้าสู้ไปพร้อมพอได้กินอยู่กินจ้า
แมนจ้า
แต่ละมื้อแต่ละเว้นพอได้เฮอลูกไปโรงเรียน
คนเราเกิดมา อ่า จ้าสู้เพื่อชีวิตรอดเนาะ
จ้า จ้า
ไป ดิ้นรนทำมาหากินกันไปนะคะ
จ้า
ไปโชคดีขอให้ได้ขายเบิร์ดเด้อ
ค่ะ
จ้า
มากินข้าวกันต่อนะคะเอฟซี
ป้าก็เก็บส่วนนั้นก็
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมากินข้าวกันค่ะ วันนี้ แม่ดาซื้อไก่มานะคะนี่ ไก่ปิ้งนะคะ ไม้ละสิบบาทเนาะ ว่าจะมากินด้วยกันกับป้าทบ้านตอนแรกว่าจะกินข้าวแล้วแต่ เห็นบอกว่ามีลำนะคะให้ตรงเวลาตามที่ เอฟ ซี ระบุมาเนาะเก้านาฬิกาเก้านาทีนะคะก็เลยยังไม่ได้กินนะคะเก็บไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ เสือก็ยังไม่มาป้าทบ้านก็ยังไม่มาแต่ว่าแม่ดา รีบ ต้มไข่ไว้ด้วยนะคะ แม่ดาต้มไข่ไว้ด้วย นึ่งไข่สุกแล้วก็ต้มไข่ไว้ มาเราก็ได้กินกัน โอ้ยังขาดผ้าขาวม้าเอามามัดไว้ตรงนี้เซ็ตมือ เวลาเราหยิบจับอะไรเนาะนะ ไข่ต้มก็มีนะคะ แจ่ว แล้วก็ปิ้งไก่นะคะกินง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นค่อยทำเนาะ ช่วงนี้เรา เอาแบบง่ายๆกว่า ซื้อมาเผื่อแปรด้วยนะแปรไม่มาเลย ซื้อมาเผื่อแปรด้วย ข้าวเราก็สุกพอดี ตอนแรกเสือก็เดินมาพอดีกับป้าบ้านว่าโอ้มามามากินข้าวกันพอดีเสือบอกว่าเดี๋ยวไปรำก่อน ได้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วเนาะ
สงสัยจะหิวจัด
อุ่นเครื่องรอ
เขาถ่ายคลิปงูกัน
เหรอ
เออ
หาจิ้มงู
เออ
งูเยอะไหม
งูอยู่ในสวนหย่อม
อืม ไม่มีผักนะคะสิเดี๋ยวหามะเขือก่อน เก็บมะเขือก่อนนะ
ไม่ได้
หืม
กินข้าวอิ่มแล้ว เรามีงานให้ทำ
มีอะไรเหรอ อ๋ออีกงานเหรอ ยอดมาละโอ้กำลังขึ้นเลย
เหรอ
นี่นะคะกับข้าวของเรานะคะ ป้าไทยบ้านก็ปลาทูหนึ่งตัวนะไข่ดาวหนึ่งใบนะคะส่วนแม่ดาโอ้โหไข่ต้มสี่ใบเลยนะก็ต้มเผื่อเสือด้วย <laughs> เผื่อใครอยากกินก็กินด้วยกันนี่แหละนะคะ ถึงจำเกี่ยวว่า
ยายทองมาก็ไม่ทำอะไรกิน
ยัง
นึ่งก็ได้
อืมอืม
อืมนึ่งกับมัน ของหนูก็เหลือหน่อยนะ
อร่อยนะกินกับซุปหน่อไม้หรือกินกับป่น ตอนสมัยเด็ก นี่นะคะจริง ถึงเราจะกินของแห้งเราก็ต้องมีผักด้วย
กินยอดดิ
มันไม่ขมค่ะอืมอร่อย
อืมไม่ขมดีว่ะ ไม่ขม
มันไม่ขมเหมือนมะระขี้นกนะ มะระอันนั้น
ตอนนี้มันเป็นมะระลูกใหญ่อ่ะ
ไม่ไม่ใหญ่แต่ว่ากลาง
อืม
ๆมันมีขี้นกลูกเล็กลูกละคำ
อืม
แล้วก็มีลูกกลางใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
แจ่วหมดแล้วเหรอแจ่วว่าตำเมื่อวาน
เดี๋ยวละ
ตำน้ำป่นอ่ะ
หมดแล้ว
อือหือเต็มถ้วยเลยนะ
ไม่หมดมันก็ ไม่หมดมันก็บูด
เหรอ
ทิ้งแล้ว ค่อยซดน้ำหมดเหลือแต่เนื้อ
อ่ะลูกกุญแจรถ นี่ใช่ ไปกันนอก อืมเขาให้กุญแจตรงนั้นหมดแล้ว อืมช่วยกัน
ถนนปะ
ยังไงของยังไงดำๆน่ะ
อ๋อ เพิ่งผ่านมา
นู่น บอกนุ บอกหลังเนี่ย
อืม
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
แตงนะจ้ะแตง แตงถั่วพริกมีจ้า
สวยค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่ค้ามาแต่ซิเลอร์คะนี่
แม่ อันมาแต่ทางโคกกลาง
บ้านโคกกลาง
อ๋อมาจากโคกกลางเคยเคยเข้ามาขายไหมคะนี่
จ้า จ้า
จ้าจ้าวันนั้นแหละ